เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
และตอนนี้เราเติมแขกเข้ามาเพราะเมื่อวานนี้คุยเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบคุณผู้ฟัง เพราะว่าสวสมชายมองโลกหลายมิติและมีหลายเรื่องอย่างค้างอยู่ สวัสดีพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าครับวันนี้ก็อาจจะไม่หมดอีกนะมีเรื่องค้างคาใจ
ใช่ Never ending story เรื่องเรื่องเราไม่ไม่มีทางจบพี่เอ๋
ไม่เป็นไร
เออ
ส่งส่งท้ายปีกันหน่อย
ใช่
ผมเอ่อขอบคุณน้องพลทหารเอ่อบุคอารีนะครับ
บุคลีอ่าบุคอาลีครับ
อ่านะครับแล้วก็เป็นความกล้าหาญของทหารหาญทั้งหลายนะครับ
ครับ ครับ
ให้กำลังใจครอบครัวที่ยังหาไม่เจอเข้าใจว่าน้องพลับเนี่ยคือต้นเรือเนี่ยยังไม่เจอ
อืม
นะครับต้นเรือก็เป็นลูกของเอ่อพี่พลวัฒน์จิโรดมซึ่งเป็นสนกับผม
ครับครับ อ๋อครับครับ เข้าใจว่าเป็นหมอแชมป์นะฮะ
ครับ
หมอแชมป์ก็ยังไม่เจอพี่พี่พี่
ทั้งสองคนคือหมอแชมป์กับเอ่อน้องพลับเรือพลับเนี่ยเขาเขามาถึงเรือทั้งคู่
อ่า ครับอืม ครับ ครับ
คนหนึ่งขึ้นเรือไปแล้วคือหมอแชมป์
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วลงไปใหม่อืมอืมครับ
แล้วก็โดดไปช่วย อ่าแล้วก็ต้นเรือเนี่ยมาส่งคนแล้วก็กลับไปช่วย
ครับ
ที่ผมเรียนอย่างนี้ครับเอ่อก็ก็ ด้วยความเอ่อขอให้เป็นบทเรียนคือคือสรรเสริญแต่ว่าในในเมื่อร่างกายเราอ่อนล้าเนี่ยนะครับเราต้องเปลี่ยนภาระให้คนอื่นนะครับเอ่อผม
อืมอืม ครับ
เอ่อขอให้เอาใจช่วยทั้งสองท่านแต่ว่าคิดว่าโอกาสรอดคงน้อยแต่ว่า
อืมเอาใจช่วยทุกท่านครับครับอืมอืม
เอ่อ อ่า เอ่ออันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำอะไรเกินกำลังเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นกันนะ
ใจอะฮะพี่พี่ใจคือผมเข้าใจเนาะคือใจเนี่ยเป็นห่วงทั้งต้นต้นต้นเรือเนี่ยแล้วก็หมอเนี่ยความก็เป็นดูแลดูแลทีมงานทั้งหมดดูแลคนในลูกเรือนะฮะก็ใจมาเต็มร้อยพอลงไปแล้วความที่ไม่ได้กินข้าวเย็นด้วยพี่เอ๋และอีกหลายๆเหตุประกอบกันอืม
อ่า อืมคือเขาอาจจะเห็นภาพที่สลดใจคือเพื่อน
อืม ใช่
เอ่อ สลังโกนอะไรต่างๆที่ว่าจมไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยแล้วก็อาจจะมีความรู้สึก
ครับครับครับ
อารมณ์ตรงนั้นเนี่ยที่อยากจะช่วยคนอื่นเพิ่มนะครับนี้
พุ่งพระอ่าใช่ใช่ครับกล้าหาญ
ด้วยร่างกายเนี่ยมันเหมือนเราฝืนอะไรไม่ได้นะครับมันมันควรจะให้คนของเรือรบหลวงกระบุรีซึ่งมาถึงแล้วเนี่ยนะครับเป็นคนช่วยแทนอันนี้อันนี้อันนี้ฝากเลยนะครับ
ครับครับ ครับ
ฝากไปยังผู้บังคับบัญชาของหน่วยทหารทั้งหลายว่าอะไรที่เกินกำลังเนี่ยนะครับไม่ได้
ครับ
คือต้องเป็นกฎเลยว่าแม้คุณจะคิดว่าร่างกายคุณไหวฝึกมาซีลมายี่สิบเอ็ดวันยี่สิบเอ็ดคืนไม่นอน
อืมอืมครับครับครับ
แต่มันไม่พอครับเพราะว่ากำลังกายที่ลงไป
ห้าห้า
หลังจากที่ต้องฝ่าคลื่นหกเมตรแล้วก็ต้องพยายามเอ่อเอาตัวรอดมาแล้วเนี่ย
ห้า ครับ
มันไม่พร้อมที่จะออกไปมันเหมือนกับ คุณวาดเอาเอาเอารถหรือเอาคนในเครื่องจักรที่มันเดินหน้า
ล้าแล้วใช
ตั้งมันกำลัง่มันล้าแล้วไปใช้งานมันก็ใช้ไม่ได้นะครับนี่ก็
ใช่ครับครับ ครับ
เอ่อส่วนเรื่องการสอบสวนเนี่ยผมคิดว่า มีหลายปัจจัยที่ต้องสอบต่อนะครับแล้วก็ผมได้คุยกับ
ครับ
เอ่อ นายทหารเรือผู้ใหญ่ท่านหนึ่งและมีหลายท่านนะครับเพราะว่า
ฮะ ครับ
อยู่ในประวัติศาสตร์ บางท่านก็เป็นคนที่ไปรับเรือที่รัตนโกสินทร์บางท่านก็เป็นท่านที่ไปรับเรือสุโขทัย
ครับ
ครับอยู่รู้จักกับผมในสนช ในสวนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าผมผมเป็นนักข่าวสายทหารเดิม <laughs> เครือข่าย
อ่า
ที่รู้จักกันก็ก็จะรับรู้ประวัติศาสตร์เรือเหล่านี้นะครับก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามขอให้กองทัพเรือเขาสอบสวนตามข้อเท็จจริงจะดีกว่านะครับ
ครับ อืมครับมีคนแก้แก้
กลับมาเรื่องที่ค้างคาหลายเรื่องอ่ะ
มี มีคนแก้คำผิดมันนิดนึงนะพี่เอ๋ผมเองก็ผิดเพราะว่าอ่านตามสคริปต์ไปตลอดความที่ก็ไม่ใช่ทหารเรือตัวจริงเป็นเป็นเป็นญาติญาติเป็นกองเชียร์ทหารเรือต้องต้องออกเสียงว่าเรือหลวงนะฮะเรือหลวงไม่ใช่เรือรบหลวงคือหลายหลายสำนักข่าวเขียนเรือรบหลวงคือเป็นเรือรบนั่นแหละแต่เรือหลวงเรือหลวงเรือหลวงสุโขทัยอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วออกเสียงแบบนี้คืออ่านแบบนี้อ่าอันนี้อันนี้แก้มาจากทหารเรือครับพี่
อ่าฮะ รอรอเรือรอลิงครับ
อ่าเรือ
ครับ
เรือหลวงเออไม่ใช่เรือรบไม่ต้องมีรบอะไรอย่างเงี้ยฮะเรือหลวง
ครับ
สุโขทัยครับ
ครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
ฮะ
เออผมเรียนต่อว่าในส่วนของที่ว่าค้างคาเนี่ยมีอยู่ สามสี่ เรื่องก่อนเอาเฉพาะท้ายปลายปีนะ
ครับ ครับ
หนึ่งเนี่ยเรื่องของอธิบดีกรมอุทยาน เอ่อท่านนายกสั่งย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยมีคนสงสัยว่าทำไมแค่สั่งย้ายมาประจำ
ครับ
เอ่อก็อันนี้โดยหลักก็คือต้องสั่งเข้ามาย้ายออกจากพื้นที่ก่อนเพื่อป้องกันอิทธิพลนะครับ
ครับ
เพราะว่าเอ่อคนที่เกี่ยวพันเนี่ย อันนี้ก็ชัดเจนนะว่ามีคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรนะครับซึ่งก็มีคดีดังเกี่ยวกับบิลลี่นะครับแล้วก็กลับเข้าไปรับราชการหลังที่ศาลคุ้มครองเป็นคนเอาซองไปยื่นเอง
ครับ ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็มีการ แจ้งความไว้ก่อนแล้วโดยร่วมมือกับ
อืมครับ
ตำรวจปปปสอบสวนกลาง
ครับ
ปปชและปปท
ครับ
อ่ะและและยังมีส่วนที่เกี่ยวข้องอีกแปดซองใหญ่ นะครับไอ้เงินสี่ล้านกว่าบาทเนี่ยสี่ล้านเก้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เขียนชื่อหมดเลยมาจากเขตจากหน่วยไหนนี่ผมเล่าข้อมูลให้ฟังว่า เออแต่ระยะหนึ่งเนี่ยคงต้องให้ออกราชการไว้ก่อน
ฮะ
นี่ถัดไปเลยนะครับหลังจากนี้เจ็ดวันเนี่ยที่ว่าจะสอบสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ระบบราชการไทยในยุคนักการเมือง ในยุคนักการเมืองนะย้ำนะ
ครับ
หลายกระทรวงทบวงกรมล้มเหลวสิ้นเชิงเพราะมีการซื้อขายตำแหน่ง
ฮะ
เมื่อวานผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า มันเป็นระบบการซื้อขายตั้งอ่านกันมาเนี่ยจะไปเกี่ยวกับแปดหน่วย สำนักงานต่างๆเนี่ยนะครับคุณชัยวัฒน์ก็เป็นผอ.สำนักหนึ่งเอาเงินมา
ครับ
เก้าหมื่นแปดพัน ซึ่งถามว่าเต็มตัวมันไม่เต็มตัวเพราะว่าที่อื่นเนี่ยมาเป็นล้าน ล้านหกแสนล้านเจ็ดแสนนะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็เอ่อเรื่องนี้ มีการซื้อขายตำแหน่งกันตั้งแต่ ระดับ ร้อยล้าน
อือฮึ
ระดับ รองอธิบดี
ครับ
อธิบดีสามร้อย ผมไม่บอกกรมไหนนะ
ครับ
อาจจะกรมในแถวเนี้ยนะครับอันที่หนึ่งและกรมที่กำลังมีปัญหาแต่งตั้งก็มีการซื้อขายตำแหน่งครับที่แย่งชิงกันอยู่
อือฮึ ห้า
และกรมที่เกี่ยวข้องกับที่ผมต่อสู้เรื่อง คนอยู่ในคุกไม่อยู่ในคุกอ่ะดังนั้นระดับ
อืมอืมอืม
ผ บก็ร้อยล้านครับ
ห้าห้า
แทงตำแหน่งผู้บัญชาการภาคแล้ว
ห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ทุกกระทรวงทบวงกรมมีการซื้อขายตำแหน่งโดย ย้ำนะครับโดยฝ่ายการเมือง
อ่า
โดยฝ่ายการเมืองครับข้าราชการประจำก็ผมบอกแล้วไงว่าถ้านักการเมืองเข้ามาโกงกินกินแบบสมัยอดีตนายกสองสามคนนั่นน่ะก็กินแบบ ฟาดทีละสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็เข้ากงสีกระบังลม
อืมอืม
นะครับ แต่พอนักการเมืองไม่อยู่
กง ครับฮะ กงสีกระบังลมขำครับครับฮะต่อ
ข้าราชการประจำ กงสีกระบังลมยืนยันยืนยันนะฮะเหมือนนะไปถามป๋านอนดูแล้วกัน
เข้าใจครับครับ ครับ ครับ
พอ พอเสร็จแล้ว นักการเมืองไม่อยู่
ครับ
เอาละช่วงหนึ่งที่ดีขึ้นมากคือช่วงที่คสช.เข้ามาจัดการ สามปีห้าปีแรกเนี่ยจัดการเรื่องงานปฏิวัติแต่ถามว่าระบบข้าราชการที่เคย ล่วงรู้ถึงการโกงกินและเคยเป็นมือไม้ให้กับฝ่ายประจำเนี่ย
ครับ
ทำไงครับทำเองครับ
อืม อืม
ทำเองทำเองทำเองบ้างไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้สิบแปดจุดห้าเนี่ยมันเป็นระบบที่รู้จากงบประมาณแบบเดียวกับที่เคยทำให้นักการเมืองอ่ะเมื่อก่อนฉันเคยส่งสวยให้
อืม ครับ
นายรัฐมนตรีเลขารัฐมนตรีตอนนี้ฉันไม่ต้องส่งฉันก็เอาเงินนั้นมาวิ่งเต้นเองนะ
ห้า อ่าครับ
นี้ก็ฝากไปยังท่านนายกและทั้งหมดว่า ไอ้กรมอุทยานเนี่ยมันแค่ ยอดภูเขาน้ำแข็ง
อ่า
ข้างล่างเนี่ยนะ
ครับ
กระทรวงไหนก็ตามนะ
ครับ
ผมฟังครับขำๆมาเห็นรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้โอ๊ยตกใจตกใจผมว่าตัวดีทั้งนั้นแหละผมจะบอกให้ <laughs> ตัวดีทั้งนั้นแหละเอออันนี้ยังไม่รวมถึงการการประมูลตลาดแถวแถวแถวสุขุมวิทด้านใกล้ๆริมแม่น้ำแถวคลองเตยนะ
<laughs> ครับ
เออนะเออตอนนั้นก็ประมูลจากการท่าเรืออะไรทุกอย่างเลยนะ
อ่าครับ
รัฐมนตรีคนนั้นแหละรับไปห้าสิบล้าน
โอ้ครับอืม
<laughs> ถ้าเปลี่ยนสัญญานะครับอ่า
ฮะ ครับ
อ่าโอเคก็เรื่องที่หนึ่งที่ผมคิดว่าเรื่องที่ดีกรมอุทยาน สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นอุทาหรณ์ไม่ใช่เป็นอุทาหรณ์เป็น
อ่าอธิบดีโดนจับ ครับครับ
เป็นส่งท้ายที่ต้องดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดและ
ครับ
ไม่ใช่กรมเดียวนะ
ครับ
ต้องขวาดให้หมดท่านนายกถ้าท่านนายกจะกลับมาเป็นนายกสองปีข้างหน้าเนี่ยท่านเสียเสียเวลาการปฏิรูปเสียเวลากับการไปกากบาททุกปี
ครับ
เอามือกากบาทต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยถ้าท่านจัดการไม่ได้นะ
ครับ
ผมว่าเราจะกลับกันดีกว่าครับเรากลับบ้าน
ฮะ ครับฮะ
<laughs> อันนี้อันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สอง ผมออกมา สนับสนุนคุณชูวิทย์ซึ่งท่านนายกก็ออกมาแล้วว่าสั่งให้สอบเรื่องคดีตู้ห่าว
ครับ
แล้วเราก็พูดอยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวพันไปหมดนะครับตอนนี้ก็แจ้งดำเนินคดีภรรยาไปแล้วพันตำรวจเอกหญิง
ครับ ครับ
กับภรรยาน้อยและเครือข่ายแต่
อ่าฮะ
คดีตู้ห่าวที่สอบเนี่ยมันยังไม่หมดมันยังมีอีกเยอะเพราะมันเกี่ยวพันกับบุคคลหลายบุคคลหลายกลุ่มเกี่ยวพันกันทั้งหมดทั้งข้าราชการประจำมีสีไม่มีสี นักการเมืองบ่อน
ครับ
ยาทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองที่เป็นการบ้านส่งท้าย ให้กับท่านนายกและคณะรัฐมนตรี
ฮะ อืม
เรื่องที่สาม ไอ้นี่ผมเสนอให้ยุบกองสลาก
อ๋อเราคุยค้างอยู่เมื่อวานครับครับ
ไม่ได้ยุบกองสลาก อ่ายุบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถามว่าทำไมเขาก็เคยเชิญผมไปดูการ
อืม
หมุนวงล้อบ้างไปเป็นกรรมการบ้างเชิญมาตรวจดูว่าไอ้วงล้อมันล็อกไม่ล็อกบ้าง
ฮะ อ่าครับ
แล้วก็เป็นกรรมาธิการพิจารณาพรบสลากกินแบ่งที่แก้ไข
ครับ
ผมพูดไปแล้วว่าวิธีการแก้ปัญหาเกินแปดสิบมันมีวิธีที่อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองท่านขออนุญาตนั่นเป็นงานวิจัยท่านเนี่ย
ครับ
มันคือคือทำดิจิตอลร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้า
ดิจิตอลร้อยเปอร์เซ็นต์มันแก้ปัญหาไม่หมดเพราะมันยังมี คนพิการคนตาบอดที่เขาขายลอตเตอรี่ได้โควต้า
ครับ
ชาวบ้านวังสะพุงที่ร้อยเอ็ดที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาเขายังอาศัยอาชีพนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราจะทำตรงนี้ได้ ในอนาคตก็ต้องทำครับเพราะมัน disruption แน่แต่ว่าต้องหาเส้นทางทางอาชีพให้เขาใหม่มีการดูแลสวัสดิการจะเป็นกองทุนสังคมอะไรต่างๆเข้ามาดูแลก็ก็ว่าไปเหมือนที่กองทุนคนพิการเขาเอาเงินบอกว่าถ้าไม่จ้างคนพิการก็ต้องโรงงานก็ต้องจ่ายเงินและเอามาดูแลนะครับ
ครับ ครับ
แต่ผมคิดว่าคนพิการเท่าที่ผมสัมผัสนะครับท่านอาจารย์มนเทียนก็ดีอาจารย์วิริยะก็ดีและหลายๆคนหรือแม้กระทั่งคุณต่อพงศ์ที่เป็นกสทชทุกคนไม่ได้งอมืองอเท้าเพียงแต่เราเขามีแฮนดิแคปที่เราต้องเติมให้เขา
ฮะ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยมองให้รอบทุกทิศทีนี้กลับมาเรื่องสำนักงานสลากเลยบอกว่าให้ยุบสำนักงานสลากกินแบ่งซะ ก็ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้นะ ก็ให้ยุบสลากหรือให้นายน็อตเนี่ย
ครับ
มาเป็นผอ.กองสลากแทน
เป็นผอเออครับ
เออเพราะอะไรครับเพราะแล้วผมก็ตำหนินะครับน้องดรก้องศักดิ์เนี่ยซึ่งก็รักเคารพ กับอาจารย์สุวิทย์ดีคือคืองานเนี้ยเขาไม่รู้หรอกเขาไปแถลงแต่เป็นเครื่องมือของ ของเอ่อไอ้ไอ้หวยออนไลน์
อืมอืมอืมครับ
ผมใช้คำนี้นะ
ครับ
แล้ววงการนี้มันพันกันหมดคุณว่าจะเล่าให้ฟังเลย
ฮะ
ขยายวงให้ดู
ครับ
วงการสลากนี้มันออนไลน์เนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วต้องไปสอบเส้นทางการเงิน
อือฮึ
ไปตรวจย้อนประวัตินะครับนายคนนี้ไม่มีประวัติมา
ครับ ฮะ
ถ้าความเห็นผมในฐานะคนนำข่าวเนี่ยถ้าผมเป็นตำรวจหรือผมเป็นนักข่าวสืบสวนสอบสวนนะ
ฮะ ครับ
ผมต้องเส้นชักเส้นทางการเงินเลยเพราะเขาบอกเขาขายได้ปีละหมื่นแปดพันล้าน
ครับ ครับ
นายคนนี้ไม่มีประวัติมาเดิมไม่เคยเป็นนักธุรกิจไม่ได้เป็นนัก เอ ไอ ไม่ได้เป็นวิศวกรไฟฟ้าไม่ได้มาคิดแพลตฟอร์มอะไร
อือฮึ
มันคือนอมินี
อืม
เห็นไหม
ครับ
พอมันคือนอมินีปั๊บเงินมาจากใคร
ฮะ
เงินมันขาวหรือมันเทา
อ่า
เส้นข้อมูลผมคือเทา
ครับ
พอเทาต่อเลยครับไปต่อเรื่องการประมูลป้ายรถยนต์เก้ากกเก้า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  สี่เก้าล้าน
ครับ
นายคนนั้นก็เงินเทา
อืม
และทำ บ่อนพนันออนไลน์ชื่อแปดแปดแปดเห็นไหม
ห้าห้าห้า
อ่าเห็นไหมโยงกันนะอันนี้อันนี้นี่กลุ่มเดียวกันนะอันนี้เชื่อมโยงกันนะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกำลัง สำนักการกีฬาแห่งประเทศไทยดีใจที่ได้มีคนไปถ่ายทอดฟุตบอลไอ้กลุ่มนี้มันวิ่งเข้าไปหาใครครับวิ่งไปหาสมาคมฟุตบอล
ฮะ ครับ
ทำไมฟุตบอลไทยไปบอลโลกไม่ได้ เพราะมันมีการล้มบอลมันมีการที่เข้าไปมั่วกันอยู่ใน
อืม
สมาคมเดี๋ยววันหลังค่อยค่อยเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้
ครับ
นักฟุตบอลทีมชาติไทยหลายๆคนอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องสมาคมเล่าผมฟังถึงความเละเทะของไอ้พวกนี้โดยบอกว่าไอ้กลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นหงทองไม่ว่ามังกรฟ้าไม่ว่าจะเป็นไอ้สลากพลัสมันเข้าไปสนับสนุน
ฮะ อือฮึ ครับ
ถามว่าถ้าเราเอาเงินยาเสพติดถ้าเราเอาเงิน ซ่องหวยมาสนับสนุนการกีฬามันจะได้กีฬาอะไร
ครับ
มันได้จากการพนันอันนี้ที่หนึ่ง
อืมอืม
นะเพราะอะไรผมบอกว่ามันคือการพนันเพราะอะไรเพราะมันทำบ่อน หวยออนไลน์อยู่ชายแดนทั้งหมด
ครับ
และที่ใช้อยู่เนี่ยมันก็เอาเงินมาประมูลป้ายรถยนต์กันเพื่อฟอกขาวกันไง
ครับ
เพราะถ้าท่านนายกสั่งการเมื่อวานต้องขอบคุณคือท่านสั่งการแล้วสิบห้าวันผมจะรอติดตามท่านสั่งการไงครับสั่งการให้ปปงซึ่งถูกแล้วมันมียี่สิบ ยี่สิบเก้ามูลฐานความผิด
อือฮึ
นะอย่าเพิ่งไปรีบเอาอังยี่ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินก่อน
อืม ครับ
นะสอง ดี เอส ไอ เข้าไปสอบสวน นะเอาป
ครับ
เอาหน่วยต่างๆที่มีตำรวจเนี่ยผมผมเอาเลยครับผมชี้เป้าให้ท่านเอาผู้การปปปนะครับผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับแล้วก็หน่วยต่างๆเข้าเป็นหน่วยพิเศษเนี่ยเข้าไปสอบให้เสร็จภายในสิบห้าวัน
ครับ
รับรองว่าเจอ รับรองว่าเจอคือหนึ่งเส้นทางทางการเงินไม่มีที่มาที่ไปคุณว่า
ห้า
ถ้าเส้นทางทางการเงินไม่มีที่มาที่ไปหมื่นแปดพันล้านที่โอ๊ยเราขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ซื้อหวยกันแล้วผมจะได้เอาบอลมาให้ดูเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
หมื่นแปดพันล้านเนี่ย
อืมอืม
คุณว่าดูสิเอาใบละร้อยถึงใบละร้อยสามสิบห้าบาทเขาขายใบละร้อยห้าถึงร้อยสามสิบห้าบาท
ใช่ใช่ใช่ร้อยห้าบาทผมจำได้เลขเดียวกับคลื่นเรา
ทีนี้ วิธีการสอน
อ่า
สอนสอนเจ้าหน้าที่ตำรวจและ
ครับครับ
กรรมการและผอ
ครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งเลยนะ
ห้า
เพราะ ท่านไปแจ้งดำเนินคดีคดีเดียวได้ยังไงครับฝากไปยังท่านรัฐมนตรีด้วย
อืม
คดีเดียวแล้วรอศาลสั่งอยู่ไม่ได้ครับต่างคำต่างวาระถ้าเป็นผมดำเนินคดีนะ
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพันล้านอ่ะตีซะว่าเดือนละร้อยงวดละร้อยร้อยสิบล้านใบอ่ะที่ที่ข้อมูลของสลากย่อยที่เขาไปซื้อคว้านมานะ
อือฮึ ครับ
สิบสามถึงสิบห้าล้านใบ
ครับ
ผมจะดำเนินคดีสิบสามถึงสิบห้าล้านคดีครับ
ห้า
อ้าวคุณว่าคิดดูที่ค่าปรับเท่าไหร่
ห้า
เอาเข้าหลวงมันจะอยู่ได้ไหมอ่ะ
โอ้
หนึ่งเนี่ยนะครับไป
อืม
ใบละเท่าไหร่คือคุณขายเกินใบละแปดสิบคุณอ้างว่าเป็นค่าจัดจำหน่าย
อืมอืมค่าจัดการ
ไม่ได้ครับเพราะรัฐบาลไม่ให้ขายเกินราคา
ใช่อืมอืมอ่าฮะ
ไม่ได้เด็ดขาดผิดกฎหมาย
ฮะเมื่อวานนี้พอพอพอพ้นเวลาของเราเนี่ยช่วงพี่เป๊ปซี่ต่อไปผมก็เล่าเตือนไปนิดนึงว่าชาวบ้านที่เขาไปเดินขายลอตเตอรี่เขาก็มีค่าจัดการของเขาเหมือนกันเขาก็ต้องขึ้นรถเมล์เขาก็ต้องเดินมาหาเราเขาก็ต้องเขามีต้นทุนของเขาเช่นเดียวกันถ้าจะอ้างว่ามันเป็นค่าจัดการและขายเกินแปดสิบบาทได้ทุกคนก็ขายเกินแปดสิบบาทได้เพราะทุกคนมีค่าจัดการหมดพี่เป๊ปเออพี่พี่เอครับ
ค่าปรับไปเท่าไหร่ ก็
ดังนั้นเนี่ยมันมันฟัง
แล้วคุณก็อย่าไปจับชาวบ้าน
เออใช่แต่ชาวบ้านจับแต่พอรายใหญ่แล้ว
อย่าไปจับชาวบ้าน
ไม่จับมันก็เลยกลายเป็นลักลั่นอย่างนี้อยู่เนี่ยอืม
ถูกต้อง เออคือเขาจับจับครับตอนแลมโบ้เข้าไปจับแล้วก็มีการแจ้งดำเนินคดีจะจับแบบนี้จับแบบนี้จับแบบเอาหัวเอาหัวชนกำแพงอ่ะไปจับคดีเดียวไม่ได้
เข้าใจครับครับ
เพราะนั้นไอ้ไอ้ไอ้เมื่อเจอคน เล่นกลแบบนี้นะครับ
อ่า
มีสิบสามล้านใบให้แจ้งสิบสามล้านคดีเอาดูซิว่าแจ้งยังไงครับไม่ต้องทำอะไรคดีอาญาปรับครับคุณว่า
ครับ
ต้องปรับใบละเท่าไหร่
ฮ่าฮ่า
ผมปรับปรับใบละพันก็ได้เงินเท่าไหร่แล้วล่ะ
โอ้ย
สามพันล้านอ่ะ
<chuckles> ครับ
เอ้าทำงวดที่สองเอาอีกแบบเดิม
อ่าอ่า
จับอีก ปรับอีก
ครับ
ดูที่มันจะขายได้กี่งวดอ่ะทีนี้
อืมอืม
อันนี้อันที่หนึ่งนะเอาแบบตรงๆเลยนะ
ครับ ครับ
กล้าทำหรือเปล่าไปขอหมายศาลมา
ฮ่า
เข้าค้นครับเข้าค้นจะเจออะไรครับหนึ่งถ้ามีสลากกินแบ่งอยู่ไอ้ที่ติดบาร์โค้ดไว้เนี่ย
ฮ่า อืมอืม
ไปตรวจดูครับ
ครับ
มันจะรู้เส้นทางว่าบาร์โค้ดเนี่ยมันอยู่โควต้า
มาจากไหนอ่าใช่ครับ
ยี่ปัวซาปัวใครให้ยกเลิกโควต้านั้นทั้งหมด
ครับครับ ครับ
อ่าใครไปขายต่อทีนี้ยกเลิกหมดเลยหรือทำหนังสือ
ฮะ ครับ
warning แจ้งเตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองถ้ายังขายอีกยกเลิก
อืม ฮะ ครับ
อ่ะเอามาขึ้นประกาศเตือนไว้
ครับ
แล้วส่งมอบให้กับชาวบ้านที่ตัวเล็กตัวน้อยที่เขาไม่ได้โควต้า
โอ้คิวคิวเป็นหมื่นหมื่นคนพี่เอครับอืม
คิวเป็นแสนอยากที่ใครอยากขาย
เป็นแสนใช่ ใช่ครับ
เมื่อวานเมื่อวานมีคนเสนอบอกว่าส่งไปให้ หน่วยอบต กำนันผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเก้าหมื่นหมู่บ้านเจ็ดล้าน
โอ้ทุกคนเขาเขาก็อยากขายเพราะมันขายได้อืมอืมครับครับ
อะไรเนี่ยนะ ทุกคนพร้อม นะ ทีนี้ถ้าไปดูมันจะเจอรายย่อยกับรายใหญ่
ครับ
รายย่อยคือตัวเล็กตัวน้อย
ครับ
ที่ไอ้ไอ้ซาปัวยี่ปัวมันไปรวบมา
ครับ
นะหรือเขาเรียกว่าเช่าเช่าโควต้าเดือนละห้าพันหมื่นหนึ่ง่
อืม ใช
งวดละห้าพันหมื่นหนึ่ง
ครับ
สองเนี่ยไอ้หน่วยองค์กรมูลนิธิสมาคมหน่วยราชการทั้งหลายจังหวัดทั้งหลายที่ได้โควต้าเหล่านี้และปรากฏอยู่ในสลากพลัดหรือหงทอง
ฮะ
อะไรพวกนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ทำผิดกฎหมายท้าทายสำนักงานสลากนะครับ
ครับ อืม
ให้ยกเลิกโควต้าทันที
ฮะ
เอ้าทำไมท่านนายกทำไมสั่งไม่ได้อะ
ครับ
เพราะราชการสังกัดใครครับสังกัดพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
อืมอืมฮะ
ถูกไหม ไปพบว่าเอาจังหวัดไหนกขคงทำแบบนี้ยกเลิกให้หมดอันนี้คือเงื่อนไขมาตรการที่สองถูกไหม
ครับครับ
เอาถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นท่านนายกนะผมเอาเลิกภายในหนึ่งเดือนนะ
อืม
จบเลยต้องเลิก
อืมอืม
ถูกไหมเอาจะทำต่อไหมล่ะทำไม่ได้หรอกผมผมเอาตั้งแต่ค่าปรับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองขอหมายศาลเข้าไปค้นทีนี้พออันที่สามถ้าหมายศาลเข้าไปค้นไม่เจอ
ครับ อืม
ไม่เจอไม่เจอลอตเตอรี่เลยถูกไหม
ครับ
อ้างเป็นแพลตฟอร์มไม่มีลอตเตอรี่เก็บอยู่จะเกิดอะไรขึ้นครับหลอกลวงประชาชนฉ้อโกงประชาชน
อืม อืม ฮะฮะ
เพราะผมบอกแล้วไงว่าลอตเตอรี่มันไม่มีตัวตนมันจริงเปล่าไม่รู้
เขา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 ยืนยันว่าเขามีใบพี่เอเขามีใบแต่ว่า
ก็ไม่เป็นไรไงก็เข้าไปค้นไง
เออก่อนก่อนหน้านี้ก็มีคนบอกว่าไอ้ใบที่เลขซ้ำกันเนี่ยมันไปอยู่ที่คนอื่นเดินขายอยู่มีคือลอตเตอรี่มันไม่มีใบไหนซ้ำกันเลยดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีอยู่กับคนอื่นก็ไม่ควรจะมีอยู่ตรงนี้มันก็มีซ้ำกันในบางเจ้านะอันนี้ผมก็ไม่ได้ตัดสินอะไรแต่ว่าแน่นอนเป็นที่รู้กันน่ะอืมอืมอืม
อ่ะนี่ผมฝากผมฝากผ่านออกอากาศไปไม่รู้ได้ฟังหรือเปล่าหรือว่ากลับไปพักผ่อนปีใหม่กันแล้วก็ทำแบบที่ผมว่าไง
ครับ
คือขอหมายศาลเข้าไปนะครับอย่าทะเลอะทะล่าเข้าไปแบบเดิม
ฮ่าฮ่า
ไปครับเข้าไปค้นถ้าเจอลอตเตอรี่สิบสามล้านใบ
ครับ
ให้แจ้งดำเนินคดีสิบสามล้านใบต่างกรรมต่างวาระ
เออ
อย่างละใบ
ฮ่าฮ่า
จะช้านะ
ครับ
ปรับใบละพันใบละสองพันลองดูทุกใบนะครับ
อ่าครับ
สองถ้าไม่เจอลอตเตอรี่เข้าหาเข้าหาเข้าข่ายข้อหาฉ้อโกง จะนำไปสู่เรื่องอ้างยี่
อ่า โอ้
ซ่องโจร
อันนี้งานเข้ายาวใหญ่อืมอืม
หลอกลวงประชาชนเอานี่งานเข้าตามปปงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
เอาให้ผมปราบผมปราบเดือนเดียวอยู่อ่ะ
อ่า ครับ
เห็นไหม
ครับ
อ้าวเพราะอะไรเพราะนี่มันเย้ยกฎหมาย
ห้า
มันเย้ยกฎหมายมันขึ้นป้ายเนี่ยผมขึ้นโพสต์เฟซบุ๊กมีคนบอกที่ขับรถออกจากกรุงเทพก็เจอนะในกรุงเทพบอกอย่าไปในกรุงเทพเลยครับ
อืม
ในกรุงเทพเนี่ยท่านหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลท่านก็โพสต์ถามว่ามันคืออะไรประเทศไทยเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ฮะ
ขึ้นโฆษณาป้ายบิลบอร์ดข้างทางด่วน
อ๋อใช่ใช่
เส้นทางทั้งหมด
ครับครับครับ
และยังมาออกอากาศสถานีโทรทัศน์ช่องเก้า
ครับ
โฆษณา
ห้าห้าห้า
สลากตัวเองบนบนสถานีโทรทัศน์ของรัฐผิดกฎหมายไหมผิดกฎหมายหมดเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อืมอืม
ผมกำลังเตือนช่องเก้าอสมทว่าทำผิดกฎหมายด้วย
ครับ
ถ้าเงินนั้นพบว่าเป็นเงินผิดกฎหมาย
ห้า
อสมทเอาสถานีเอารายการมาถ่ายทอดได้ยังไงการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมฟุตบอลที่คุณไปร่วมมือกันและถ้าผิดกฎหมายคุณอาจจะมีความผิดด้วยนะ
ครับ อืมอืม อ่าครับ
อันนี้ เห็นไหมอ่ะ
โชคดีเนอะวิทยุไม่มีมาลงโฆษณาเราโชคดีจริงๆพี่เอ๋ไม่งั้นเราไม่งั้นผมต้องผิดกฎหมายด้วยพี่เอ๋ต้องมาประกันตัวผม <laughs> ดูสิคืออย่างนี้คือพี่เอ๋เราเราใช่
เพราะเรา เพราะเราพูดอย่างเพราะเราพูดกันอย่างนี้แหละเขาถึงไม่มาลงโฆษณาผมว่า
<laughs> นี่เราเราเรามองเรื่องตู้ห่าวนะแล้วมามองเรื่องนี้นะ
เพราะเรา
คือมันมีความเหมือนกันอยู่อย่างพี่เอ๋มันคือกระบวนการยุติธรรมเรามีปัญหามากจริงๆมันปฏิบัติต่อคนไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันถึงทำให้ มันถึงทำให้มีปัญหาพี่เอ๋เดี๋ยวปีใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่เรามาว่ากัน
บ้านบ้านเรา เราประเทศไทยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายแต่เรามีเรื่องการบังคับใช้กฎหมายแล้วเราก็มีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแก้ไขนะครับ
เออ ใช่ ใช่ใช่ ครับครับ ครับครับ
เอ่อส่วนส่วนส่วนสุดท้ายนะครับก็
ครับ
ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรเขาก็เมื่อวานเขาก็เดินหน้าไปในเรื่องของการผ่านร่างกฎหมายที่วุฒิสภาเมื่อวานผมก็ขออนุญาตชมไม่ได้ชมตัวเองนะผมชมวุฒิสภาชมกรรมาธิการคณะ
ครับครับ ครับ
ผ่านพรบกยศผ่านพรบกปขอะไรต่างๆ
อ่าอ่าอ่าครับ
คือคือการเมืองของท่านเนี่ยท่านก็ได้เสียงไปแล้วแต่วุฒิสภามีหน้าที่กลั่นกรองแก้ไข
ครับ ครับ
เมื่อวานเนี่ยก็สรุปว่ากยศนะครับ
ครับ
ตกลงต้องเสียดอกเบี้ยนะครับต่ำสุดน้อยที่สุดมีเบี้ยปรับ
ครับ ฮะ
ครับแล้วก็เรื่องอื่นๆต่างๆเนี่ยก็หวังว่าสภาผู้แทนราษฎรจะพยายามผ่านพระราชบัญญัติวันที่สิบ
อืม
สิบเอ็ดอีกรอบหนึ่งคือพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ
ครับครับ ฮะ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือพระราชบัญญัติจริยธรรมสื่อ
อ่าครับครับ
ครับแล้วก็ หวังว่าสภาจะอยู่ไปจนครบวาระแล้วก็ท่านนายกก็ไปยุบเอาเจ็ดวันสุดท้ายก่อน
อ่า ฮะครบวาระยี่สิบแปดยี่เออสามสิบเอ็ดกุมภาเท่าไหร่นะฮะยี่สิบแปดกุมภายี่สิบสองเท่าไหร่
ก่อนหมดเวลา สภาปิดยี่สิบแปดกุมภาพันธ์แต่ว่า
ยี่สิบแปดโอเค โอเค
วาระของท่านคือหมด ยี่สิบเอ็ด มีนาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผมครับผม
จะยุบก็วันที่ สิบห้า สิบหกสิบสาม
ครับครับ
ก็ได้นะครับให้มีเวลาย้ายพรรคสามสิบวันครับ
ครับครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่เอวันนี้เติมเข้ามาแบบปิดปีได้พอดีเลยครับเจอกันปีหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand